Uh, my my crew come.
Yeah, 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 yeah.
เป็นไงบ้างครับพี่เกมการชกวันนี้ของแดเนียลครับ
ก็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 ต่อยตามเกมนะครับ เพราะว่าเราเราว่าเราตัวตัวตัวใหญ่กว่าเขาเยอะไง
อืม
แล้วก็สภาพร่างกายเราก็ดีไง
อืม
ก็ต่อยตามเกมก็ต่อยต่อยต่อยออกซ้ายเยอะๆแล้วก็ก็ก็ผมเห็นว่ายอดไฟหน้าก็ผมว่ายอดวิชาก็อาจจะออกมาสูสีนะ
อืมก็คือไม่ได้กลัวเลย
กับไม่ได้กลัวหรอกเพราะว่าสภาพร่างกายเราก็ดีตัวใหญ่เราเราก็ตัวโตเขามันมาต่อยต่อยอยู่เรื่อยๆไงมันมันไม่ได้หยุดอะไรซ้อมก็ซ้อมปกติ
อืม ก็คือมวยรอบนี้ก็เราก็หวังถึงแชมป์เหมือนกัน
หวังแชมป์อยู่แล้วครับหวังแชมป์
แม้ แม้ว่าจะมียอดวิชาเข้ามาร่วมชิงชัยด้วย
ครับผมก็หวังแชมป์อยู่แล้วยอดวิชาผมเราเขาก็ไม่กลัวอยู่แล้วไงเพราะว่าถ้าเขาไม่กลัวเราก็ทำง่ายไง เพราะว่าหัวหัวใจเขาก็ดีอยู่แล้ว สภาพร่างกายเขาก็ดีอยู่แล้ว
แล้วน้ำหนักเจ็ดสิบโลรูปร่างใหญ่เนี่ยจะมีปัญหาไหมครับหรือว่ามาชั่งก่อนวัน
ไม่มันไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าชั่งก่อนหนึ่งวันไง
อืม
ชั่งก่อนหนึ่งวันเพราะว่าชั่งชั่งวันนี้ต่อยพรุ่งนี้ก็ชั่งเที่ยง
ชั่งเที่ยง
มันก็ฟื้นอยู่แล้วก็ต่อยสามยก ไม่น่ากลัว
นะก็คือว่าถ้าเกิดยอดวิชาก็อยากชกเลย
ก็ก็อยากอยากลองอยู่เลย
โดยรวมพอใจผลงานของ
<laughs> ก็พอพอใจพอใจตลอด
เห็นคู่ชกเราบอกว่าเมื่อกี้นี่ยกแรกเข้ามุมมาเขาดูว่าคะแนนเป็นรองยกสองเขากาดผิดบัญชีเราเลยว่าเขามาโดนหมัดเรา
<laughs> ใช่ใช่ครับใช่ใช่มาโตโดนก้านคอแล้วก็โดน หมัด
Äh, es tut ein bisschen weh, ich glaube, ich muss auch machen.
ก้านคอ
ก็วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วนะ
ครับผม
เขาพูดท้าได้ไหมพี่
Ja, ja.
You speak Thai a little bit.
โอ้ยนิดนิดหน่อย <laughs>
<laughs> Oh, oh, this is you, you want to talk everybody to see you.
Oh,
If
I can speak.
English okay, English okay.
Okay, thank you for watching. More to come. I train harder than before for the biggest fights in my career. ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอเคครับยินดีด้วยครับพี่
<laughs>